เพื่อนๆ มื้อนี้ดาสิพามาผัดมาม่าผัดขี้เมากินเนาะจ้า มาม่าผัดขี้เมาเนาะ อันนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมีมาม่าเตรียมไว้ลวกจ้า ใส่ใบกะเพรานำเด้อจ้า นี่ใบกะเพรา มะเขือเปราะจ้า มะเขือเปราะ หอมหัวใหญ่จ้า หอมหัวใหญ่หอมขาวจ้า อันบักม่วงบ่เกี่ยวเด้อจ้า <laughs> ผักกาดขาว ผักกาดขาวจ้า หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้คะน้าฮ่องเต้หรือเปล่าหรือผักป่วยเล้งนะ จำชื่อไม่ได้ ขออภัยด้วยนะคะ จำชื่อผักตัวนี้ไม่ได้ แต่ว่าที่บ้านชอบชอบกินผักตัวนี้มากเลยค่ะ แต่ว่าก็ลืมชื่อตลอด จำชื่อบ่เคยได้จ้า แต่ว่ามักกินจ้าผักอันเนี้ย บ้านดากินว่ามันสิทุกมื้อจ้า มักกินแต่ว่าจำชื่อบ่ได้ เนี่ยจ้ากระชายซอย กระชายซอย แล้วก็พริกไทย พริกไทยสดนะคะ พริกไทยเม็ดแบบสดนะ แล้วก็พริก พริกสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้ ตัวที่ทำให้หอมเลยค่ะ สามเกลอ รากผักชี พริกสด แล้วก็กระเทียมนะคะ เอาไปปั้นปั้นปั้นจ้ะพี่น้อง อันนี้คืออันที่เหลือนะคะ ยังใช้ไม่หมดนะ เนื้อหมูนี่ดาเลือกใส่หมูสันคอเด้อจ้า ดา ดาชอบกินหมูสันคอจ้าพี่น้อง พร้อมแล้วค่ะ เตรียมเครื่องพร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปผัดกันแล้วจ้า ไปกันเลย
เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเนาะจ้า เราก็สิมาลวกเส้นมาม่าจ้า มาม่านี่เราอย่าลวกโดนหลายเด้อจ้า เส้นมันสิเละ แล้วก็เราก็มาไหลน้ำจ้า ไหลน้ำเย็นให้เส้นมันเย็นลงเร็วจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะผัดสามเกลอจ้า ผัดสามเกลอหอมหอมพี่น้อง พริกกระเทียมรากผักชีจ้า ผัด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  ระหว่างผัดก็ทั้งไอทั้งจามจ้า ทั้งหอมทั้งฟุ้ง ทั้งไอทั้งจาม <laughs> พี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเราก็สิใส่หมูสดจ้า หมูสดแล้วจ้า ผัดผัดผัดไป ผัดพลิกไปปิ้นมาจนว่ามันสุกพู้นจ้า ผัดผัดคนคนจนว่ามันสุกอะจ้า เพราะว่าหมูนี่มันสุกยากเนาะ เราหั่นชิ้นใหญ่เพราะเรามัก เอ่อ มักคำใหญ่ใหญ่จ้า มักหมูตอนใหญ่ใหญ่ แล้วก็ใส่บักเขือใส่ผักตามใจชอบเลยจ้า เรามักผักอิหยังเราก็ใส่ลงไปเลยจ้า ผักนี่บ่มีอิหยังฟิกซ์ตายตัวเนาะจ้า ผัด ผัดขี้เมานี่ มาม่าขี้เมาบ่มีหยังพลิก ฟิกซ์ตายตัว เรามักผักอิหยังก็ใส่เข้าไปเลยจ้า บ้านนี้ก็สิมักผักตามที่เห็นล่ะจ้า มักใส่ผักหลายอย่างจ้า ต้นหอมก็ใส่ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ด้วย ผักกาดขาว ต้นหอมจ้า ใส่ลงไปจ้า แล้วเราก็มาผัดผัดผัดให้เข้ากันจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง อันนี้สามีเฮ็ดให้เด้อจ้า ธิดายืนถ่าย แม่ดายืนถ่าย แล้วก็สามีเป็นคนเฮ็ดให้กินจ้า สามีผัดแซ่บก็เลยให้เลาผัดให้จ้า สามีเฮ็ดกับข้าวเก่งค่ะ อวดสามีอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกับข้าวยังอวดสามีเนาะค่ะ เราก็ผัดจนว่าผักมันสุกพู้นล่ะจ้า แล้วก็เราก็จะมาใส่ผักกาดขาว แล้วก็เครื่อง เอ่อ พริกไทยเม็ด กระชายจ้า แล้วก็พริกซอยที่เราหั่นเป็นแว่นไว้จ้า แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงมาม่า อันนี้เป็นเครื่องปรุงมาม่าอย่างเดียวเลยเด้อจ้า อันนี้เราก็จะบีบจะเทใส่ถ้วยเราไว้ก่อน พร้อมเตรียมพร้อมไว้เลยจ้า แล้วเราก็จะผัดผัดผัดอีกรอบนึง ผัดคนให้เข้ากันค่ะ ผัดไปคนไปจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างไป เริ่มเป็นตาแซ่บไปจ้า ผัดไปคนไปจนมันสุกพู้นล่ะจ้า จนผักสุก เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นมาม่ามาใส่จ้า หลายบ่จ้า อันนี้เป็นมาม่าห้าซองเด้อจ้า แล้วก็ใส่ เอ่อ เครื่องปรุงมาม่าที่เหลืออยู่ครึ่งนึงมาใส่เพิ่มจ้า คลุกใส่เส้นมาม่าจ้า สิได้นัวนัว ผู้ใดมักเค็มมักหวานมักรสชาติอิหยังเพิ่มก็ปรุงเข้าไปเพิ่มได้เด้อจ้าพี่น้อง ปรุงเครื่องเข้าไปเพิ่มได้เลยจ้า อันนี้ก็ปรุงเพิ่มแค่นิดหน่อยจ้าพี่น้อง เราก็ผัดผัดคนคนให้เข้ากันเลยจ้า ให้เส้นกับเครื่องกับเครื่องปรุงเข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราจ้า ใบกะเพรางามงามเนาะ ใบกะเพรา ใบกะเพราเพิ่นถูกฝนจ้า ผัดเลยจ้า ผัดไปคนไป เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง พู้นล่ะควันห่วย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 พู้นน่ะ มาเด้อ มากินนำกันบัดนี้จ้า เสร็จแล้ว มาม่าผัดขี้เมาเสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มากินนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ พากย์บ่ค่อยเก่งจ้า ขออภัยเด้อจ้า เป็นตาแซ่บเนาะจ้า